ตอนนี้เราวิ่งอยู่บน Expressway นะฮะที่จะขึ้นไป Nagano นะฮะ ด้านบน เป้าหมายของเราก็คือคูแคสสึ นะฮะบ่อน้ำร้อนที่ฮิตที่สุดในญี่ปุ่น นะ หิมะกำลังตกเลยเราจะแวะทานอาหารนี่ร้านอาหาร ของผมจะทานเบอร์เท่าไหร่นะเบอร์15เบอร์15เราก็อยู่ไหนว่าเบอร์15 16ตึ๊ดตึ๊ดนี่คือเบอร์15
แบงค์พันใส่อันเดียวพอ
แบงค์พันใส่ไป
ใส่พันอันเดียวพอไม่ใส่เหรียญ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งเบอร์15แชวบเรียบร้อยได้ตั๋วมา
เท่าไหร่อ่ะ
นี่ ทำไงต่อ
พี่แก้วรอตังทอน
อ๋อรอตังทอนมาแล้วเก็บ500เท่าไหร่5 ของผม580หรือเท่าไหร่
40
รสชาติมันแบบเป็นน้ำซุปเห็ดอะรสชาติกลมกล่อมมันไม่อะไรนะ ไม่เค็มจนเกินไปรสชาติกำลังดี ออกมาหิมะก็ตกเลย รถจอดที่ไหนสักแห่ง เดี๋ยวเราจะแวะเติม น้ำมัน เติมน้ำมันเติมน้ำมันเล็กกุหลาบไว้เสือเล็กกุหลาบ Cash yeah. Kusatsu is that way, right? Kusatsu. Kusatsu. No, Kusatsu, yeah, right?
Ah,
That way.
<laughs>
How do you say?
Yeah,
Satsu. Ku sa su. Oh, Kusatsu. Kusatsu. ไม่ใช่ Kusatsu. Kusatsu. Thank you. 4,998เมือง อะไรนะ คุซักสึ นะบ่อน้ำพุร้อนตอนนี้เราเหลืออะไร 7.3 กิโลเมตร อันนี้เรามาถึงแล้ว คุซัสึ เราจอดรถไว้แล้วก็เดินลงมาเราจะเห็นที่ อาบน้ำสาธารณะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นู้นจาก ปลายนะฮะน้ำตกไล่มาทีนี้ก็ มาถึงฝั่งนี้ นะฮะ โอ้โห ไหลลงมานี่เลยนะ เก็บหิมะลงมาด้วย มันสวยตรงที่เมืองมันเป็นแพ็คๆอะนะเมืองมันเล็กๆอะถ้าสังเกตดูตรงเนี้ยเห็นไหมตรงนี้ก็มีร้านค้ามีร้านขาย อาหารน่ะน่ากินอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูด้วยมันคืออะไร นี่ร้านนี้เข้าคิวกันนะครับ เป็นร้านดังนะมีรายการทีวีเพียบเลย ออกรายการทีวีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดแล้วก็ต้องโทรจองด้วยนะ นี่คือเบอร์โทร เรามาเราไม่ได้โทรจองก็เลยเต็มนะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่อาบน้ำแบบเสียเงินน่ะ
ที่เสียเงินเหรอ ทำไมไม่บอกจะได้มาอาบด้วย
ก็มาอาบดิ แค่นี้ไงวัยรุ่นเขาก็มากัน นี่ไงมีบ่อด้วย นี่เขาหยอดเหรียญด้วยคุณนกหามีเหรียญมาเปล่าต้องโยนเหรียญเนี่ย โยนป่ะไม่โยนมีโยนนี่ไง เขามีโยนเหรียญด้วยเห็นไหมนี่ไง โยนเหรียญขอพร คุณนกโยนนะฮะโยนพยายามโยนให้โดนในศาลเจ้าขอพรด้วย โอ้ย <laughs> โล ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะโยนนะ ยังอยู่ที่ฐานอยู่ที่ฐาน
เดี๋ยวนุกลองแช่หน่อยนะ
นี่อันนี้ก็แช่เอาดิ
ลองแช่หน่อยนะ นุกนั่งข้างนู้น
ไปตรงนู้นกับตรงนู้น ก็แช่ 5:30โอ้แต่ร้อนปลายเท้ามากเลยอ่ะ
ใช่
ร้อนแบบสุดๆเลยอ่ะ โอ้ my god คนอื่น น้ำมันมาจากทางโน้น นี่ควันขึ้นที่เท้าด้วยอ่ะโอ้ถ้าสังเกตดูดีนะ เนื่องจากว่า มันร้อนแบบสุดๆเลยอ่ะแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ๆเราไปแช่เลยมันร้อนเท้าวาบเลย แต่ก็ดีนะขับรถมาหลายชั่วโมงแล้วได้แบบ รีแลกซ์เท้าสปาเท้าในเมือง แถม public อีกต่างหากใครก็ทำก็ได้เจ๋งดี ก็เมื่อคืนมาถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งโอ้โหถ้าไม่ได้ใส่โซ่ตอนแรกใส่มาข้างเดียว <laughs> ขึ้นโรงแรมไม่ได้นะเลยต้องจอดใส่ข้างหนึ่งแต่ตอนที่ขึ้นมาไม่ได้นี่รถไหลกลับเลยนะ คือแบบอันตรายมากดีนะไม่มีรถหลังมาเลยสักคันหนึ่ง เราก็ไปไหนไม่ได้ก็เลยต้องหยุดกลางถนนใส่โซ่อีกข้างหนึ่ง ก็ค่อยๆคานขึ้นมาถ้าไม่มีนี่เสร็จเลย นะฮะ มันซ่าโฮเทลอยู่ข้างหลัง นะฮะเป็นโรงแรมสำหรับสกีรีสอร์ทมันมีสกีเยอะ นะฮะ นี่เข้าไปในห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ในห้องน้ำก็มาตรฐานทั่วไปของญี่ปุ่น นะมีอ่าง เป็นโรงแรมผมว่าค่อนข้างเก่านะ นี่สภาพเย็นหน่อยในห้อง เนี่ยข้างล่างข้างนอก ที่ดีที่สุดที่นี่คือวิวนะฮะวิว พาโนรามาสวยมาก
โอ้ยสระนี้ อุ่นใช่ เพราะว่ามันเป็นสระเด็ก สระผู้ใหญ่อยู่ซ้ายมือเมื่อกี้ลงไปละไข่สุก หดเข้าไปข้างใน อันนี้สระเด็ก เป็น outdoor เหมือนกัน indoor ก็มี แต่ indoor ไม่จ้าบเท่า outdoor สวยสุดๆ
โอ้ยตอนนี้จะเดินกลับทางเก่าแล้วนะ สุดยอด โอ้โห มันจริงๆนะ เก็บตัวเล่นสกีกัน Baby? Oh, is baby there? Oh, how many? Three? Oh. Girl, boy, girl. Oh. สุดๆ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ โรงแรมไนบะ Prince Hotel นะ อยู่ที่กุมมะ นะฮะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงไม่ไกลจากนี่มาก นะฮะ ก็ นี้ใส่โซ่เรียบร้อยแล้ว หวังน่าจะช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ต้องขูดอันนี้ออกไป ถ้าจองมาล่วงหน้าดีๆ แล้วราคาถูกๆกันเนี่ยผมว่าก็ไม่เลว นะครับ ครับผมเดี๋ยวเจอกันที่ไนบะ เดี๋ยว